กอล่าแกสวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ ฝนตกค่ะทุกคนค่ะ แต่ถึงฝนตกเราต้องทำภารกิจนะคะ เพราะว่าเรารอวันเสาร์มาหลายวันแล้วนะคะ ไปดูกันค่ะว่าเด็กๆทำงานกันถึงไหนแล้วนะคะ แต่ก็ยายเนาะปกติซาทอตั้มมาแล้วปกติทอตาฮัลลอเนาะมันก็จูมันก็จูน่าเกในปกติบ้ามาตลอดเนาะ มาดูกันหน่อยนะคะว่า เมื่อวานอะขุดถึงไหนนะคะ ลึกประมาณนี้แล้วนะคะ ยอดพ่อม้อยนี่เนาะ ซึ่งอะไรคะกันในไปกุยแล้วลุยกุยกะ
ลุยกุยละ
ลุยกุยเนาะคือตอนนี้เราต้องปรับงานนะคะ เพราะว่าเจองานหินนะคะ เจองานหินฉะนั้นเนี่ยมันจะขุดไม่ได้แล้ว แต่ตอนนี้คือพยายามพยายามที่จะให้มันได้สี่สี่ท่อนะคะสี่ท่อต่อหนึ่งหลุมนะ ตรงนี้จะมีหนึ่งหลุมสองหลุมนะคะ ขุดจนในระบ้านนะบัตเตลาเกนลุยกุยเหรอ
ตั้นนอนนะเด็กที่อ่านักขี้คอนั่งยัง อันนี้เป็นนอนนักขี้คอเราอยู่กับตัวต้อง
ต้องเก็บรายละเอียดหน่อยนะ ใกล้ละใกล้ละ
ฮะนักขี้คอ
ดีหน่อยนะคะ ฝน หยุดแล้วนะ มีปรอยๆนิดนึง แล้วก็อากาศดีค่ะ บุกันเน่เลยอ่ะ
อืม
บุกันเน่เลยเนาะ
บุฮาลี
บุทอลี่บุทอลี่
คือเราแต่เรามึงตันนี่หรอวะ
เออ <laughs> ตอนนี้หรือเปล่า จารย์บอกว่าไม่ได้แล้วนะคะ ขุดได้ประมาณนี้เท่านั้นคือพยายามมากๆแล้วค่ะ เคลียร์จะได้แล้วนะคะ ถ้าได้เดี๋ยวเราก็จะใส่ท่อละ อาจารย์บอกว่าไม่ได้ละสุดๆแล้วค่ะทุกคนค่ะ สุดๆแล้วไม่ไหวละ ฝนตกอีกแล้วค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตกทั้งวันมีหยุดบ้างบางครั้งบางคราวนะคะ ตกตกหยุดหยุดค่ะ แต่ว่าไม่เห็นแดดเลยนะคะ ตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่เห็นแดดเลยค่ะ น้องแดงก็ซักผ้าไม่แห้งนะคะ นี่คงต้องแบบไปซื้อเสื้อผ้ามาเพิ่มค่ะ เพราะว่าเอามาไม่เยอะเนาะ จริงๆก็ก็พอประมาณหนึ่งแหละ แต่มัน ฝนตกทุกวันมันไม่แห้งเลยจริงๆค่ะ ตั้งแต่มาได้ซักผ้าไม่แห้งเลยนะคะ เด็กๆก็ไม่รู้ว่ายังไงนะคะเสื้อผงเสื้อผ้าก็ตากเต็มเนี่ย เพราะว่าที่ตากผ้ายังไม่มีนะคะ ก็ค่อยๆทำไปนะคะ สักวันหนึ่งอาจจะมีที่ตากผ้าก็ได้นะ แต่ว่าตอนนี้ขอห้องน้ำให้เด็กๆก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการยกท่อแล้วนะ เด็กๆของเราต้องช่วยกันค่ะ ทำกันเองแต่เด็กๆจริงๆเลยนะคะ ตั้งแต่เราเริ่มสร้างหอพักเนาะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ มีผู้ใหญ่มาช่วยบ้างเนาะ แต่กำลังสำคัญเลยนี่คือเด็กๆนะคะ ระวังมือกันนะจ๊ะ กว่าได้กันบานนะจื้อเนาะ ค่อยๆไปค่ะ ทุลักทุเลนิดนึงนะคะ
มุกบ่อยเลย มุกบ่อยเลย
แล้วบ้าละ
ข้าวมาก
นะ
ก็เขาฉลาดกับเป้าหมายกับ
ค่ะ โอเคค่อยๆวางค่ะ
แต่เวลา
อุ้ย มาแล้ว
เนี่ย
น้องๆลงไปสามคนนะคะเพื่อ standby รอรับอยู่ข้างล่างนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือเตรียม เตรียมเชือกค่ะที่จะเอาลงมาข้างล่างนะคะ
ให้ก่อน พ่อขับเรือกันนะเนาะ
มันเป็นมีบัวจืดเลยเดียวคือเดือเอาเล่นข้อ
นคร
ปูเนี่ยอ๋อไม่มาเสื้อเนี่ย
เฮ้ย รู้ตัวเรา เราดับเหรอ
ลานะลานะ ข้าช่วยนะ ไปเตียเลย
ลุ้นมากเลยค่ะ
แต่กินได้ช่วยได้
อืมเยอะ เยอะ
เฮ้ยอ่ะจุ๊บนะเราเยอะนะ โยโยโย
เอ้ยซื้อกันอย่างนี้จ้ะ
เขาอยู่เนาะ
โยโยโย
โยโยโย
โย
อ่ะต้องกรอว่า
ถึงสิบห้าเมตร
ที่สิบบาทเจ๊
ไม่ว่าคือก่อนจะไหนหรอ ยูขันยูขันนะให้ยูขัน
โย
มาเยอะเลยนะ
แต่กินได้
อืม
โอ้โห
โอเคโอเค
โยให้เขาให้เขาโยให้เขาโย เออยังไงเออ
เออหลับมัน
พอพอพอเนี่ยเราจะดูนะ
โอเค ได้แล้วหนึ่งนะคะ
ดีบักกว่า
มาดิ
ขยับให้ถูกที่ถูกทางหน่อยนะ
ว้าว มาดิ
ยาวิลา
แล้วต่อท่านยา
แต่ได้กรอไว้แต่เคย
กระจายค่ะทัพละค่ะ
กรอไว้ชุ
นึกโทษไว้เยอะ
เขาเดี๋ยวให้แต่ละเม็ดแล้วเราไป
ไม่แน่ใจว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยมันจะสามารถวางได้ไหมคะเดี๋ยววัดก่อนเนาะ
แล้วกันเนี่ยบักขั้วเจ๋
อเมตเนบักคูดอลซอเจโพดอนเนาะ ถ้าไม่ได้ก็ต้องขุดเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะคะ
พอตัวเลย เนาะตะกี้ยากี่ที่ อ๋อ
มีอาชีพ
这个也是机会，那个头发这个压的。
แล้วก็ อ๋อเนี่ย ต้องไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจารย์มันท่อมันร้อยสิบนะคะอาจารย์วัดแค่ร้อยเดียวนะคะ
นี่วะ
ขุดต่อจ้ะ
啊，
嗯，你说，你说，
就就就别把开的可能。
เอาซื้อโชว์ซื้อโชว์
ฉันเรียกว่าคีบญาไม่เอาไปอ่ะ
对不对？我来
แล้วดูเว้ย
来把裤子，
มา
喂。
คุณรู้สึกเกลียดเหรอ
มันได้ความนี่มันได้ความนี่
อ่ะ
把马太。
ขวาขวามันจะล็อกกันนี่ อ๋อ อ่ะ คุณรู้สึกเกลียดอ่ะ
这个呀，这块把这个去来把裤子
哦，然后乐法都关那了了。
那。มาหล่อโอ้ย
就就就
Drop please,
Drop please, drop please.
我这呢，你这，呃对，提前了，去了，过来提前了。
大家了呢，
ท่อนี้เป็นท่อที่สี่แล้วนะคะ
要这个嘛真的吧？
ท่อที่สี่
有有卡有卡，
有没有呢？
给他给。
有，嗯。
ร้านนี้ มาเราไม่
มาแล้วไม่
是哪呢？一直一直的，一直。
把那这些白把爸爸了。
啊，有有有有，炒了路的，有，
โอเค
เนี่ย นี่นะอืม
呀，
ท่อที่ห้านะคะ
哎，你妈的。
你妈爹，你妈爹。
ทางนู้นได้สามแล้วค่ะ อันนี้ก็เหลือแค่ท่อเดียวเนาะ อันนี้เหลืออีกสอง
哦，别别别别，
哦，嘿，别别别。
เนลลี่เนลลี
别了别了别了，
่ ฝนก็ตกลงมาจังเลยนะคะ
别了别，走。别他不来，
我给我录的呢。
他不来。
ต้องขุดดินนิดหนึ่งมั้งคะ หรือว่าต้องขยับ อ๋อแค่แค่ขยับนะคะ
我他也不。
มัน มัน
来没动。
มันยังไม่ได้ที่นะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นท่อวงสุดท้ายแล้วค่ะ ที่จะใส่ในหลุมตรงนี้นะคะ คือจริงๆเราตั้งใจจะใส่
这个别装不了。
ห้านะคะแต่ว่ามันไม่ได้ค่ะ มันไม่ได้นะคะ สี่ สี่เท่านั้นนะคะ ฉะนั้นเนี่ยท่อของเราก็จะเหลืออยู่สองท่อนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะว่าเราจะไม่ได้ใช้ เรายังมีอะไรที่ต้องก่อสร้างต้องทำอีกเยอะแยะเลยนะคะ แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ
เอาเลยขับก่อนรอแล้วไปลาลอ 嗯，开始了。
เอ๊ะเอ๊ะ
ภาษามาตาเซมากเด็กๆเก่งมาก
嗯，你就没去吗？呃，去，去了去了，
โอ้
去。
他来年了，他来年了，把这丢了。
ขยับหน่อยค่ะ
开了不？
พวกรัดได้รอดีกว่า
对，可来来了。
เหลือเหลือเหลือฝานะคะ แล้วแค่นี้โคกละเนี่ยอะโคกละอะโคกละคีเบะ ไปเอาฝามาสองนะคะ
把电脑开来了再
ซึ่งอ่ะมาดิหรอ
我我老大了我。哦，咱们这个对了，ปลาตาดูเนาะปลาคุยตาดูปลาเราไปแล้ว
ต่อไปนะคะ ปิดฝาจ้า
มามาช่วยแล้ว
เอานอกกันเนี่ย
ลื่นก็ลื่นนะคะเนี่ย
บักกะแล้วเลย
เออจอดแฟนเนี่ย
บักกะแล้วเลย เดี๋ยวเริ่มเลย เนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเล่เล่พ่อ เดี๋ยวจอดบ้านเลย เดี๋ยวจอดร้านพ่อเนี่ย
เออแกซื้อ
เป็นเพื่อเยอะ
อ่าฮะแต่พอผิดที่ตอนแรก ขอขอขอ โอ้หรอ
เล่นเล่น
นี่นี่
มาแล้ว โอ้ย
มาสแกมาปลเลยแหละ
来去来，
นี่นี่
หนักหนักมาก
นี่ป่ะ
บุกกันเนี่ยบุกกันเนี่ยดิ
เฮ้ย
โอเค
นะ จะได้ความเปลี่ยนตามยาเนี่ย
ได้แล้วนะคะ
เราเจอตั้งขนาดไหน
ตอนนี้คือท่อเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ <laughs> เราก็ต้องมากลบตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ไงเลยภาพพี่หนอ เออคือไม่ทันได้คิดอะนะคะ ถ้าถ้ารู้แบบนี้คือก็แบบกองกองไว้ตรงเนี้ย <laughs> กองดินไว้ตรงนี้นะคะ จะได้ปิดตรงนี้ได้ง่ายนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ แล้วก็เขี่ยออกมานะ มาดูทางนี้นะคะ สาวๆไปเก็บอาหารมาค่ะ แค่ตัวแทนนะ ตัวแทนไปเก็บ ได้อะไรมาบ้างเอ่ย ตะไคร้มาเลย
Nyaplu.
ฮะ
Nyaplu.
หยาโปร อาแกสกุยดึงไหมกัน อ๋อ บอกเจ๊ มีเบาะนะคะ เบาะคือหน่อไม้นะคะ แล้วก็อันนี้เยอะเลย โอ้โห ได้มาเยอะมาก อันนี้หญ้าโปรนะคะ มันเป็น มันเป็นอะไรคะทุกคนค่ะ น้องแดงไม่เคยเห็นเลยค่ะ มันเหมือนต้นกล้วยเล็กๆอะค่ะ ที่
นี่จอ
อ๋อ อันนี้น้องบอกว่า ต้มกินกับน้ำพริกก็ได้นะคะ ทอดก็ได้ แล้วก็ เอ่อ ทำแกงก็ได้ค่ะ สารพัดอย่างเลยนะคะ ได้มาเยอะเลยนะ ไปหาอาหารมาวันนี้ ได้มาสามอย่างค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะ ขนเสาไปนะคะ เสาที่ซื้อมาไว้อาจารย์มาวางไว้ตรงนี้นะคะ เราจะเอาไปที่หอพักนะ
啊，好，我这个，แต่พอตาขอตะขอปัดจอแล้วคนละ
อืม เน่
ถ้าผ่านเนี่ยนะ
ตอนนี้
เออ ในห้องน้ำจะใช้ทั้งหมดหกนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ที่ตากผ้านะคะ เราทำหลังคาให้หมดเลยนะ
เอาไว้ได้
ห้องน้ำก็จะไม่กว้างมากนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเรามีพื้นที่ แคบนะคะ ใช้สอยแบบเกิดประโยชน์สุดๆแล้วค่ะ ก็ทางเดินอยู่ตรงนี้นะคะ เข้าได้ค่ะ เข้าได้ ถึงจะเล็กไปหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ ใช้ใช้ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ กำลังไปผสมปูนอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะยึด เสานิดนึงอะนะคะ พามาที่สนามนิดนึงนะคะ สนามในหมู่บ้านเนาะ เพราะว่า น้องมาร์คมาแล้วนะคะ ไป มาร์คมาแล้ว เอาของมาฝากเด็กๆ สวัสดีค่ะ โอ้ ลำไยเต็มหลังรถเลย ลำไย ลำไย น้องบอกว่ามาสามร้อยห้าสิบโลนะคะ แต่ทีเนี้ยมาระหว่างทางก็แจกแจกไปคือคนมาขอเยอะมาก แล้วก็เหลือให้เด็กๆเราประมาณนี้นะคะ บ้าบ้าชอบเราเจอ
ไม่ถ้าพวกนี้
อ่ะ
คนละโลคนละโลก็เลยถ่ายรูปนั่น
อ๋อโอเค
มันจะ
มา
ถ้าอาจจะพอเนี่ยให้เบรกกันเนาะเพราะว่า
โอเคค่ะ มามาแค่ให้เราซาลิและ
ฮะเร่เร่อะไร
เร่เราซาเนาะ
ฮะเดี๋ยวถ้าพอนี้
เออหนึ่งคนก็ได้แล้วก็อันนี้มาเออโอเค
เออมีมีเร่อะไร
เดี๋ยวกันขึ้นขึ้นละขึ้นละหนึ่งก็มอเนี่ย
นี่ก็ มีมีมี
ขึ้นละเดี๋ยวกันค่ะเดี๋ยวกันค่ะเนาะ
กาคากาคา
เดี๋ยวกันค่ะเดี๋ยวกันค่ะ วินี่แล้วเข้าในปาเนาะแล้วเข้าในปาเนาะ ลำไยลำไย เด็กๆรอแต่เช้าละมั้ง
เวลา
<laughs> อ่ะแจกไปจ้ะแจกไป
ได้เลยเนาะ
โอเค เรียบร้อย สวยงามมาก <laughs> ต่อไปนะคะเราจะไปแจกให้กับเด็กๆที่ในหมู่บ้านนะคะ ก็อะไรไงก็อะไรกันคะอ่ะขอบคุณค่ะเจ๊ขอบคุณค่ะกับบาราเกตเตอร์นี่เมลีเอาวิควีแบ่งมันนอหนอนับเปิ้ลหนอพลาแล้วกันจ้ะ
အမေဝင်းနေတဲ့ရင်နော်အဝင်းမလာခိုင်
เอาวิมาฮัลโหลฉันฮัลโหลฉันเรียนฉันเรียนเห็นแล้วพะเลย
那天也挺还练，你们打个练。
มาให้นะนะคะเนาะตำลือโอ้พี่ประธานแหละโอ้เรื่องไงยะให้เราที่ใครคลิปคิดทันเหรอลำไยซ่า
เออบัลบัตถิคุ
มาได้ไปค่ะแล้วโอเคลำไยซ่า
มือแต่นี่ไหนพลาคิดดิเฮ้เฮเล่เฮเล่ตรามุนนลาเนี่ยเตลำไยเรลตาเรลตา
มาแค่มาแค่มาโคจูลีโคจูลีไอ้มาละเพนะมาละเพนะขอบคุณครับครับ
ไม่เคยนะไม่เคยไม่เคยมันก็จุลี
ขอบคุณครับขอบคุณครับอันอันไม่ได้เยอะบาทอันไม่ได้เยอะบาทเอาสกอร์มาเนาะ
ไม่ยาบาตะโกละตาเนาะอีจนี่คุมากันเยอะวะชิกบลชิกบูฮะ
อ่าสติปัญญาเรียนมาเด้อ
เอ็มาคุมาเบเฮเฮเล่มาคุมา
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราจะตัวเลยเถอะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะเยอะเลยเด้อเอาตะโกละตาเฟเนาะ
มาเลยอันนี้เนาะเนาะเนาะออกสกอร์ละเนาะ อ๋อเยอะอ๋อเวียในแฮนนอนเหรอเที่ยในแฮนนอนแล้วคือเราประกาศเที่ยอะไรตอนเนี้ยเด็กเด็กได้ไม่ครบนะคะเพราะว่ามันไม่พอนะนอนเลยอีกาจ้าแจ๊ค่ะแจ๊ข้างนอกนี่ไงใช่แก
Kelala dimian.
ฮะเออแกแกรอข้อข้อนอนรอใช่แกหมอฟันแล้วตอนนี้แบบแบบนี้แต่ก็อยากกินทุกคนนะคะแต่ว่ามันมันไม่พอนะเออเอาขี้กาเอาขี้กาหนอเอาสกอร์ซาหนอ
Gimana? Ya.
กินด้วยกันกินด้วยกัน <laughs>
อย่างน้อยปกตินี่เราจะ
เออ
เข้ากันเลย
เข้ากันเหรอเนี่ยเออ
Apa ini ya? Apa ini?
เออเออนี่มันก็จูเดิมก็จูโดนแล้วเดิมเก๋ๆดีเหรอ
Mana apa pula?
มาเก๋ๆดีเหรอไม่เก๋บัตรจอดเลยเหรอเอาแบบ
อ่ะเชื่อเนี่ย
อาเซีย
เชื่อเชื่อ
เสือคือมาเนาะโอ้โหฝนตกหนักมากเลยค่ะ
มีกระเพาะแล้วสิ
เมื่อกี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะทุกคนคะเราพักกันยาวเลยนะเดี๋ยวไปดูต่อสักนิดค่ะว่าน้องๆผู้ชายเขาทำงานถึงไหนอะนะคะแต่เมื่อกี้เขาก็พักนะเพราะว่าฝนตกหนักเกินไปนะคะแล้วก็เด็กๆก็ทำกันแต่เช้าแล้วนะทำไม่ได้ <laughs> ก็คือได้แค่ประมาณนี้นะคะความคืบหน้าเนาะห้องน้ำของเด็กๆนะคะประมาณนี้ก็พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะก็คงไม่ได้ทำงานนะเพราะว่าวันที่ถือว่าเป็นวันพักผ่อนเราจะไม่ทำงานแล้วก็ให้เด็กๆพักนะคะมาดูที่ครัวนะคะผู้ชายทำอาหารนะคะวันนี้โอ้แกะหอมแดงค่ะแอปเปิลเซอร์เนาะมาตะออกส่วนคนนี้ก็ตำน้ำพริกนะจ๊ะเด็กที่บ้านตัวแค่นี้น้องผู้ชายยังไม่รู้จักทำอาหารเลยนะคะแกะหอมขาวหอมแดงแล้วก็น่าจะได้หั่นผักด้วยนะคะเขาวางไว้อีกค่ะบัสเลยเหรอต้นสวยหมาพันดีของเราอ๋อมีคนเอามาให้แน่ๆเลยไม่ไม่ไม่ต้องอันนี้นะคะมาตาออเลียพ่อความมาตาอ๋อนี่ไงอ๋อเป็นน้องผู้ชายนะจ๊ะแต่เนี่ยมาต่อแล้วมีนี่หนอยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำนะคือกำลังเตรียมเตรียมอ่าเครื่องอยู่นะโอ้นี่ไก่มีคนเอามาให้ค่ะผู้ช่วยเอามาให้นะคะได้กินเนื้อไก่นะคะผู้ช่วยก็ใจดีมากๆเลยค่ะเอาของมาฝากเด็กๆบ่อยๆนะคะนี่ข้าวหุงเสร็จแล้วร้อนๆเลยนะคะข้าวเหมือนกันสองหม้อนะคะก็จะหุงประมาณสองหม้อนะคะ
ลาฮากิ
แต่นี่ยายมันจะรอบางแกตะออกอะ
ฮะ
มันรอบางแกตะออกอะ
Ya ya.
หน้าแน่
Mera.
นี่บางแกตะออกแน่
Ke.
น้องคนนี้จะทำอาหารนะคะวันนี้นะ ปะก็กาได้บะอ่อนบะอ่อนนานฝีมือเนาะบะอ่อนนานจื้อล่อเนาะ มากุยกุยเนาะ
Mera.
บะอ่อนนาเจีย มันตากุยมาเดินยัยเนาะบะชอนยาเลย ต้องทำความสะอาดเตาแบบนี้ทุกวันนะคะทำอาหารเสร็จเนาะ แล้วดูแม่กวานก่อนกวานนอกค่อยเสร็จเนี่ย
Ah.
นอกค่อยเสร็จแล้วสักกันยอมาเอาโอ้เปิดเบรเหรอ
Nakata na.
โอ้โอ้เปิดเบรเหรอ
Tata bi.
โอ้เธอเบร <laughs> มีอยู่อันเดียวเนี่ย เดี๋ยวขอใช้งบที่ เอฟ ซี ให้การสนับสนุนมาขอซื้อไม้กวาดให้น้องสัก สามสี่อันหน่อยนะคะ น้องบอกว่ากวาดไม่สะดวกเลยค่ะแขวะแต่อาหยันก็เหมือนอาหยันดินแหละแต่พ่อม้อยเนี่ย จะให้กวาดสะดวกได้ยังไง บ้ามัมหรอดอ่ะ
Titi ada. Tipe.
อ๋อบาสเกอร์ ล้างอันนี้นะหอมนะคะ เวลาทำอาหารมีมีใครล้างหอมแดงกระเทียมอะไรอย่างนี้บ้างนะคะน้องแดงไม่ล้างนะแต่ว่าเด็กๆที่นี่เขาล้างตลอดนะคะ เวลาปอกเปลือกเสร็จอะอันนี้ ไปล้างหม้อมานะคะ ชาวลาสเปอร์ลอแกแกตาอ๋อลอภาษาควาแกแกตาอ๋อลอ ก็มาเอาแต่อ๋อมันแลมี ค่อยๆใส่ไปจ้ะ เออ
Nima jiwa tipa kuya tira.
เออ น้ำบาพาแล้วตาคาลาปูโหเนี่ยทีอาทิตย์รอไป ตาคาคะเนตัว
Tuwa.
ตัวบ้านเหรอไม่มีตะกร้าที่แบบว่า มันมีรูอะ ถ้ามันใช้ตะกร้าแบบนั้นคือมันจะได้เอาน้ำออกเนาะ
Harun lah.
เซแต่ว่า ใส่ลงไปทั้งหมดแบบนี้ก็ได้ค่ะ จะแควเคียวเหรอ จะแควเคียวเมนซับพอเหรอ
Hah?
จะแควเคียวเงี้ย
Nih.
อ๋อนอกจากแบบประมาณว่าคั่วแห้มนะคะ เจ๊เรามันเหรอดอกอีสานเนี่ย
Iya dah.
สยอเออนี่ใส่ขมิ้น เด็กๆที่เนี่ยทำอาหารคือขาดขมิ้นไม่ได้เลยค่ะ อ่ะไงต่อพักเซียเนี่ยปะไง น้ำมันน่าเจอกันเด็กกูอ๋อ
Tak lu kan akili lah.
ดีแหละ
Hati lu kan akili.
น่าจะเปิดเลย
Ya, kamu tak kai. Ini malah aku.
โอเคอ๋ออันนี้ชั่วเลย
So.
จะชั่วบ้านเนี่ย
Hmm.
อันนี้มันอ่อนนะคะมันก็เลยงอ มาแล้วค่ะบ้านมาแล้วเราดูควาย บ้านมาแล้วเราดูควายไหนสิเนี่ยพี่แกเซ่เอสแกว่าไหน
Hmm.
อืม ต้องใช้เออต้องใช้อันนี้เออใช้อันนี้
Ada kan ni lah. Mesti
ไปล้างก่อนไปล้างก่อน กลาลีกลาครอครอดี มาบันดีแรกอ่ะใส่พริกนะคะ ใส่พริกแกงที่ตำไว้นะ น่าจะเผ็ดอยู่นะพริกประมาณนี้ แล้วก็ใส่อะไรอีกเอ่ย ราโซเนาะใส่น้ำมันเล็กน้อย มันๆหน่อยค่ะ ชอบกินมันๆเนาะ แล้วก็เอาหวิมาพุทรานี่ไง ปรุงรสนิดหนึ่งนะคะ อีกค่ะแก้มเหรอ
ชั่วโมง
ชโมชูรสนะคะ เด็กๆที่นี่แทบจะไม่ได้กินรสดีเลยนะคะ ใช้แค่ชูรส อือหือบ้าเยอะ <laughs> ใช้ชูรสนะคะ เพราะว่ารสดีแพงนิดหนึ่งเนาะ ก็เลยไม่ได้กินรสดี จริงๆถ้าใส่รสดีอร่อยมาก แล้วก็ใส่เกลือ แค่นั้นค่ะ จะใช้เกลือกับชูรสแค่นี้ แล้วก็อะไรนะ ขมิ้น ขมิ้น แล้วก็พริกเกลือประมาณไอ้พริกกระพริกกระเทียม อาหารหลักๆของเขาจะประมาณนี้ รสดีนี่ไม่ไม่มีให้กินค่ะ แพง <laughs> ตาออกไปจากเราเนี่ยโอ้เจ้า
อ่ะ
ตาออกไปจากแล้ว
โอ้แต่จ้ะ
เสื้อเสื้อจ่าเนี่ยอ๋อ
ไม่
มันหลอดนะคะละ
นี่ตัวเลย
นี่เสือ
เดี๋ยวไปตี
ตาสุธีตาสุธีพลอบิเลยอ่ะ
นี่ตัว
อ๋อบิลี่ตาสุธีบิลี่มินิเสือกับนี่ค่ะ น้ำแกงนะคะ นี่ตะไคร้แก้นพอเดิมเหรอ
ไป
อ๋อเป็นน้ำถั่วเขียวนะคะ เป็นน้ำซุปของเด็กอะเนาะ เออ มาต่อเซมมาสควางายทำอาหารเก่งมากเลยค่ะ เลี้ยงเพื่อนๆทั้ง เออไม่ใช่ทำให้เพื่อนๆกินทั้งห่อเลยนะ ก็รอให้สุกนะคะ แค่นี้เองค่ะ น้องแดงก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ ตอนนี้ไงเราปุ้ยเนาะ เราปุ้ยจะแกะเหนื่อยนะคะ น้องก็เหนื่อยนะคะ ก็ พาชมบรรยากาศการทำงานที่ Ya Eh Na เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์ให้น้องแดงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ <laughs>